สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้ Micro Learning ของเรานะคะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อ episode ที่แล้วแล้วว่าเราจะพูดเรื่องของการคัดสำเนาทะเบียนบ้าน
ค่ะ
ทีนี้ขอความเข้าใจนิดนึงค่ะว่าการคัดสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยมีกี่ประเภทคะ
ค่ะการคัดสำเนาทะเบียนบ้านนะคะฉบับเจ้าบ้านหรือที่เรารู้จักกันในเล่มสีน้ำเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมี2ประเภทนะคะก็คือการคัดสำเนาทะเบียนบ้านกรณีที่สูญหาย
ค่ะ
หรือการคัดสำเนาทะเบียนบ้านกรณีที่ฉบับเดิมเนี่ยชำรุดจนใช้การไม่ได้ค่ะ
ค่ะแล้วผู้ที่มีหน้าที่แจ้งหรือว่าผู้ที่สามารถที่จะไปยื่นคำขอที่สำนักทะเบียนได้เนี่ยค่ะเป็นใครบ้างคะ
ค่ะผู้มีหน้าที่แจ้งนะคะก็คือเจ้าบ้านหรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าบ้านนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืมแล้วสามารถที่จะยื่นได้ที่ไหนคะ
สำหรับทะเบียนบ้านเล่มสีน้ำเงินเนี่ยนะคะจะต้องยื่นที่สำนักทะเบียนแห่งท้องที่ที่บ้านนั้นตั้งอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเจ้าบ้านเป็นผู้ไปเองหรือว่าเจ้าบ้านมอบหมายให้ผู้อื่นไปเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรไปบ้างคะ
ค่ะเอกสารหลักฐานที่จะต้องยื่นนะคะก็คือ1เลยก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
2เนี่ยในกรณีที่มอบหมายนะคะก็จะต้องมีหนังสือมอบหมายพร้อมด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบหมายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในกรณีที่เราขอคัดสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยในกรณีชำรุดนะคะก็จะต้องแสดงหลักฐานหนังสือสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเดิมที่ชำรุดด้วยค่ะ
อืม ค่ะแล้วถ้าเป็นกรณีที่สำเนาทะเบียนบ้านหรือว่าเล่มสีน้ำเงินของเราเนี่ยสูญหายไปล่ะคะเรายังจะต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจอยู่หรือเปล่าคะ
ปัจจุบันนะคะก็ไม่ต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้วนะคะสามารถที่จะแจ้งเอกสารสูญหายได้ที่นายทะเบียนได้เลยนะคะนายทะเบียนก็จะรับแจ้งเอกสารสูญหายและออกสำเนาทะเบียนบ้านเล่มใหม่ให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับค่าธรรมเนียมล่ะคะ
ค่าธรรมเนียมในการคัดเล่มสีน้ำเงินเนี่ยเล่มทะเบียนบ้านนะคะก็จะมีค่าธรรมเนียมฉบับละ30บาทค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วนอกจากที่เราจะขอออกเล่มใหม่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะขอคัดในส่วนของรายการของตัวเราเองแต่ว่าเราตามหาเจ้าบ้านไม่ได้เราหาเล่มน้ำเงินไม่เจอเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างคะเพื่อที่จะได้สำเนาทะเบียนบ้านฉบับที่เป็นชื่อของเราเนี่ยไปยื่นในการทำธุรกรรมหรือว่าติดต่อราชการคะ
ถ้าอยากจะได้ทะเบียนบ้านที่เป็นชื่อของเราเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สามารถขอคัดแบบรับรองรายการทะเบียนราษฎรนะคะหรือแบบพิมพ์ทร 14/1 ได้นะคะซึ่งผู้ที่จะมีหน้าที่ในการยื่นคัดมีสิทธิ์ยื่นคัดเนี่ยก็จะเป็นเจ้าบ้านนะคะหรือเจ้าของรายการเองหรือบุคคลที่มีส่วนได้เสียกับรายการทะเบียนนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วเอกสารหลักฐานล่ะคะที่จะต้องเตรียมไปมีอะไรบ้าง
เอกสารหลักฐานนะคะก็คล้ายๆกันนะคะ1ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
2นะคะในกรณีที่มอบหมายนะคะก็จะต้องแสดงหนังสือมอบหมายนะคะพร้อมด้วยบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบหมายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน3เนี่ยถ้า ผู้ยื่นเนี่ยเป็นผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียกับรายการทะเบียนนั้นเนี่ยก็จะต้องแสดงหลักฐานที่แสดงถึงการมีส่วนได้เสียกับรายการทะเบียนนั้นด้วยค่ะ
ค่ะแล้วสถานที่ที่เราจะยื่นขอคัดล่ะคะเหมือนกับการออกเล่มทะเบียนบ้านเล่มสีน้ำเงินใหม่หรือเปล่าที่สามารถที่จะยื่นที่สำนักทะเบียนที่บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ได้ที่เดียวหรือว่าสามารถที่จะยื่นที่ไหนก็ได้คะ
ค่ะสำหรับการขอคัดทร14/1 เนี่ยจะสะดวกกว่าก็คือเราสามารถยื่นขอคัดเอกสารหลักฐานอันนี้เนี่ยนะคะได้ที่สำนักทะเบียนทุกแห่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทะเบียนสำนักงานเขตนะคะอำเภอยิ้มนะคะหรือจุดบริการด่วนมหานครทุกที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับค่าธรรมเนียมล่ะคะมีค่าธรรมเนียมในการขอคัดไหมคะ
ค่าธรรมเนียมนะคะก็จะเสียค่าธรรมเนียมฉบับละ10 บาทค่ะ
ค่ะก็จะต่างจากการออกเล่มที่การออกเล่มจะเสียค่าธรรมเนียม30บาทแต่การคัดในรายการของตนเองก็จะเสียอยู่ที่10บาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีลักษณะเป็นกระดาษ A4 นะคะ
ใช่
สามารถใช้ได้เป็นครั้งๆไปนะคะ ค่ะสำหรับ episode นี้เราก็พูดกันไปแล้วเรื่องของการคัดสำเนาทะเบียนบ้านไม่ว่าจะเป็นกรณีการชำรุดกรณีสูญหายหรือว่าคัดรับรองรายการทะเบียนราษฎร์ซึ่งเป็นรายการบุคคลของตัวเราเองสำหรับ
อืม
EP หน้าก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือการแจ้งย้ายที่อยู่เชื่อว่าหลายๆคนสนใจแล้วก็อยากจะรู้ว่าขั้นตอนการแจ้งย้ายที่อยู่ไม่ว่าจะย้ายเข้าหรือย้ายออกมีขั้นตอนอย่างไรแล้วก็ต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างอย่าลืมติดตามใน EP หน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ